สวัสดี ผมชื่อเดวิด ผมเป็นนักบินอวกาศ และเจ้าหน้าที่วิศวกรรมของหน่วยสำรวจอวกาศสหพันธ์ ภารกิจของเราคือการตรวจสอบดาวเคราะห์ไกลอิส 915c ดวงดาวที่อยู่ห่างจากโลก 42 ปีแสง มันถูกจัดว่าเป็นดาวเคราะห์ที่อาศัยอยู่ได้ แต่เมื่อส่งยานสำรวจไป ทุกลำหายไปหมด ดังนั้น พวกเขาส่งมนุษย์มาดูด้วยตาตัวเอง เราเดินทางมาถึงขอบวงโคจรของไกลอิส 915c ผิวดาวเป็นสีน้ำเงินเข้ม มีเมฆหนาปกคลุมเหมือนโลก แต่บางอย่างรู้สึกผิดปกติ ไม่มีสัญญาณชีพใดๆ ไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิต แต่เรากลับได้รับสัญญาณเสียงจากพื้นผิวดาว เสียงที่ว่า มันคือเสียงมนุษย์ ช่วยด้วย ได้โปรด พวกมันกำลังมา เรามองหน้ากัน ในขณะที่สัญญาณแทรกเข้ามาในระบบของยาน เสียงนี่มันชัดเกินไป คานพันจ่าอากาศของทีมพูดขึ้น นี่มันเสียงของใครกัน ไม่มีบันทึกว่ามีมนุษย์คนไหนเคยมาที่นี่แล้วรอดชีวิต ผมพูดช้าๆ แล้วใครเป็นคนส่งสัญญาณ เราตัดสินใจลงจอด พื้นผิวดาวเย็นเฉียบ เงียบสงัด ฟ้าเหนือศีรษะเป็นสีดำสนิท ไม่มีดวงอาทิตย์ส่องถึง แล้วเราก็พบมัน สถานีร้างของมนุษย์ เป็นไปไม่ได้ กัปตันมาร์คพึมพำ เราไม่เคยสร้างสถานีที่นี่มาก่อน สถานีดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปี แผ่นโลหะมีรอยกัดกร่อน แต่ระบบไฟฟ้าบางส่วนยังทำงานอยู่ พอเราเดินเข้าไป ประตูเปิดเอง ราวกับมีใครอยู่ข้างในรอรับเรา ยินดีต้อนรับกลับ นักบินอวกาศเดวิดคาร์เตอร์ เสียงดังขึ้นจากลำโพงรอบตัว มันเรียกชื่อผม ผมหยุดชะงัก ผมไม่เคยมาก่อน แล้วทำไมมันรู้จักชื่อผม ภายในสถานีเต็มไปด้วยเครื่องจักรเก่าๆ และศพ ศพในชุดนักบินอวกาศ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ศพหนึ่งหน้าตาเหมือนผมแป๊ะ พระเจ้า คานถอยหลัง นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ผมหายใจไม่ออก จ้องมองร่างที่เหมือนตัวเอง แต่เก่าแก่กว่าหลายสิบปี นี่คืออดีตของผม หรืออนาคตของผม เราออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ กัปตันมาตะโกน แต่แล้วไฟก็ดับลง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง ใครอยู่ตรงนั้น เงาสีดำขนาดมหึมาปรากฏขึ้นตรงทางเดิน มันเหมือนกับมนุษย์ แต่ตัวสูงกว่ามาก ตาเป็นโพรงสีดำลึกจนมองไม่เห็นก้นบึ้ง มันก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ นายกลับมาอีกครั้งแล้ว ผมเคยมาแล้วงั้นเหรอ แล้วทำไมผมจำไม่ได้ และในวินาทีนั้นเอง ผมก็จำได้ว่า ผมตายที่นี่ไปแล้วครั้งหนึ่ง และผมจะต้องตายที่นี่อีกครั้ง